ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ยังพบกันเช่นเคยนะคะ อยู่บ้านนะคะ วันอาทิตย์ใส่เสื้อสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอสินค้าดีๆนะคะ เป็นผ้า พันคอเล็กนะคะ แต่ว่าผ้าพันคอเล็กสีตะกอผ้านิ่มนิ่มๆนะคะ วันนี้เราก็ได้สินค้ามาสวยมากมายตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่มีเวลาที่จะลงคลิปเยอะๆนะคะ เพราะมันดึกก่อนงานก็เยอะ แล้วก็ไปโพงผ้าด้วยแต่วันนี้เราก็มีเวลามารีวิวสินค้างามสวยๆถูกๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ผ้าพันคอนะคะ ตัวนี้คือผ้าพันคอนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผ้าพันคอนี่เรียกว่าผ้าพันคอสีตะกอนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องดูเลยนะคะหอมหอมคามธรรมชาตินะคะ อากาศเย็นๆเราพันคออย่างนี้นะคะ สวยงามนะคะ เราไม่ต้องพันมากนะคะ พันพอดีพอดีก็จะอุ่นเลยนะคะนะคะ ผ้าพันคอเล็กนะคะ สวยค่ะ ตัวนี้ขายปกติผืนนี้350แต่วันนี้เราลดนะคะ ลดโปรโมชั่นช่วงเทศกาลนะคะ 350 อย่างลดหน้าร้านก็คือ 290 แต่วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในช่อง YouTube ใน FC ของเราเพียงผืนละ 230 สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ อันนี้เบอร์1นะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ number 1นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย อันนี้คือเบอร์1นะคะ สินค้าเราแต่ละเบอร์ก็มีหลายผืนนะคะ แต่บางทีก็ขายไปก่อนนะคะ หากเวลาพ่อแม่พี่น้องท่านใดทักมา ไม่ได้เบอร์ที่ต้องการก็ขออภัยด้วย แต่วรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูทุกผืนนะคะ ในเมื่อสินค้าของเรามาแล้วเราก็ขายไปเรื่อยๆ อันนี้ number 1นะคะ เรายกให้ท่านเพียง 230 บาทนะคะ สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะ งามมากเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ 230 อันนี้คือ number 1นะคะ number 1เราก็มีหลายผืนนะคะ ไม่ได้มีผืนเดียวงามมากนะคะ สวย อันนี้ number 1นะคะ number 1เราก็มีหลายผืนนะคะ อันนี้ก็ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 1นะคะ และต่อมาอันนี้เป็น number 2นะคะ number 2นี่ก็สวยนะคะ จะเป็นนี่นะคะ สวย เป็นผ้าคามสีตะกอ แต่ทำลายเหมือนกับผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็สวยสุดๆเหมือนกันขายเพียง 230 เช่นกันนะคะ สินค้าตัวนี้ขอยกเป็น number 2นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะ number 2สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เบอร์ 2 มีหลายผืนนะคะ 230 จาก 299 ไม่ขายขายเพียง 230 นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย หากท่านอยากไปฝากไปต้อนก็ได้นะคะ ตัวนี้ผืนผ้า 230 กล่อง 25 บาท ถ้าท่านรับเป็นชุดวรดาก็โปรให้เลยอีกนะคะ 250 พร้อมกล่องนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ลายนี้คือ number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ number 2นะคะ 230มีหลายผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลายผืนอันนี้ก็ number 2นะคะ ต่อมาตัวนี้เป็น number 3อันนี้มีผืนเดียวนะคะบอกเลยนะคะลายนี้มีผืนเดียวลายนี้มีผืนเดียวนะคะลายยาวนะคะมีผืนเดียวอันนี้ number 3นะคะมีผืนเดียววรดาก็ยกให้เหมือนกันนะคะเพียง230หากท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ230มีผืนเดียวจริงๆนะคะลายนี้ number 3สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง230นะคะมีผืนเดียวลายนี้นะคะสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ230จ้า ต่อมานะคะต่อมาก็เป็นผืนนี้นะคะอันนี้เขาเป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะคามแท้ของสกลนครสีตะกออันนี้สวยลายฟันปลานะคะงามมากนิ่มนิ่มนิ่มนะคะจาก299วรดาไม่ขายนะคะวรดาขายโปรให้พ่อแม่พี่น้องเพียง230สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะอันนี้ขอยกให้พ่อแม่พิเศษงามๆเลยนะคะ number 4นะคะ number 4นะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยเช่นกันนะคะ230 บาทนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ230 บาทจ้า สินค้ามีหลายผืนนะคะเบอร์4พ่อวรดาขายมาหลายรอบแล้วสวยค่ะตัวนี้นะคะอันนี้ก็ใช่นะคะเบอร์4อันนี้ก็ใช่นะคะเบอร์4เช่นกันนะคะอันนี้ก็เบอร์4นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอยากได้หลายผืนก็แคปไลน์เลยนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยนะคะวรดาได้มารอบหนึ่งแล้วขายหมดเกลี้ยงทุกผืนนะคะแต่วันนี้มาใหม่นะคะอันนี้วรดาก็นำเสนอให้ท่านเหมือนกันนะคะ230วรดายกให้เป็น number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษสุดๆเลยนะคะสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะสุดยอดเลยนะคะ number 5นะคะ number 5ของคนไทยเราผลิตนะคะตัวนี้ของคนไทยเราผลิตนะคะแต่ละผืนงามไม่เหมือนกันนะคะเวลาเราโค้งเข้าไปแล้ว นี่ค่ะแต่ละผืนโค้งเข้าไปก็สวยนะคะไม่เหมือนกันนะคะเอกลักษณ์แต่ละผืนอันนี้คือ number 5นะคะ number 5นะคะท่านสนใจแคปเลยนะคะสวยนะคะ number 5ก็มีหลายผืนนะคะ ต่อมานี่เป็น number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นลายใหญ่นะคะนี่ค่ะเป็นลายใหญ่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยทุกผืนนะคะสวยทุกผืนนะคะวรดาก็พิเศษให้เหมือนกัน230ขอยกเป็น number 6นะคะสินค้าของเรามีหลายเบอร์อย่างแต่ละผืนมีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะจริงๆแล้วสินค้าเราเยอะกว่านี้แต่เราไม่สามารถจะนำมาได้นะคะเพราะว่าบางอย่างก็อยู่ที่ตลาด อันนี้ก็เบอร์6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลายผืนนะคะหากท่านต้องการแคปเลยนะคะสวยค่ะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายฟันปลาที่ยกผ่านไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายคล้ายๆกับฟันปลาแต่ตัวนี้เป็นหมี่ยาวนะคะหมี่ยาวเห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านดูดีๆนะคะ สวย อันนี้วรดาขอยกเป็น number 7นะคะ สวยค่ะ รับประกันการันตีได้สินค้าแต่ละคลิปของเราในงามงามแท้แน่นอน สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะ สินค้าเรางามมาก วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนะคะ เพียง 230 บาท ถ้าท่านอยากได้กล่องก็คือ 250 นะคะปก25 บาทนะคะ แต่อันนี้เราโปรให้อีกครั้งนะคะ อันนี้ number 7ก็มีหลายผืนนะคะ หากท่านต้องการเยอะๆก็โอเคนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจสินค้า ท่านใดอยากได้ท่านใดต้องการก็ดูนะคะ เบอร์โทร 0818725837 add ไลน์จากเบอร์โทรนี้ แล้วก็โทรหาจากเบอร์โทรนี้ เมื่อท่านอยู่ทางไกลก็ add ไลน์แล้วก็โทรมานะคะแล้วก็ให้ท่านแคปหน้าจอส่งมาให้วรดานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแต่บางทีแบบแม่บางคนก็บอกว่าดูได้แต่เบอร์ไม่ดู EP ก็ไม่สามารถจะดูให้ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดู EP เราก็ไม่รู้ว่าสินค้าชิ้นไหนที่ท่านดูมานะคะ แต่ละคลิปเรามีเบอร์1ถึง10 หรือเบอร์1ถึง20 อยู่แล้วนะคะ เราจะให้ดู EP เป็นหลักนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะในวันนี้คลิปนี้วรดาก็ได้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องงามมากนะคะ เป็นผ้าพันคอเล็กนะคะ เพียงผืนละ 230 หากท่านใดสนใจเยอะๆ ก็โทรหาส่วนตัวก็ได้หรือโทรไลน์ก็ได้นะคะ ร้านค้าของวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ตั้งอยู่เยื้องๆกับโรงแรม MJ สกลนคร และสำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ อยู่ในช่วงตลาด สมเกียรตินะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เมตตานะคะ ที่ซื้อสินค้าแล้วก็พูดคุยกับวรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ